Oh my god คุณผู้ชม คุณผู้ชม คุณผู้ชมเห็นนี่ไหมเนี่ยผมขนลุกซู่เลย สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม F Pongpitak อ่ะเสียงอาจจะดูก้องๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงร้องในหัวใจถ้าผมจะร้องออกมาก็มันก็จะเป็นเพลงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วันนี้เป็นอะไรเนี่ยคึกขนาดนี้นะครับผมและวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในหน้าจอแบบนี้ก็น่าจะรู้ว่าเราจะอยู่กับอะไรวันนี้เราก็อยู่กับ Summoner War เร วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราเนี่ยอยากจะมาสุ่มกาชาให้คุณผู้ชมดูแต่วันนี้ต้องขอบอกก่อนว่าผมจะไม่ได้มาสุ่มกาชาให้คุณผู้ชมดูอย่างเดียวผมจะมาโชว์ความเทพเพราะว่ามีหลายๆ EP ที่โพสต์ Summoner War ไปมีน้องๆหลายๆคนเนี่ยตั้งข้อกล่าวหามาว่าพี่เอฟมึงเล่นจริงเปล่าวะเฮ้ยมึงโชว์ arena สักดอกสองดอกหน่อยดิ ได้เลยครับน้องๆพี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยโคตรจะเทพของเทพแห่ง arena ไม่ใช่ arena สิต้องเรียกว่า World Arena เล่นกับ bot ใครก็ชนะแต่เอาจริงๆผมไม่ค่อยเล่นกับคนนะคือพูดตรงๆอ่ะก็กูกากนั่นแหละ <laughs> คือกูก็เล่นแต่กับพวก guild war Siege War อะไรเงี้ยมันมีความสุขสุดแล้วอ่ะที่แบบว่าได้เอาชนะกลยุทธ์คนอื่นแต่ก็น้องๆเขาขอมาพี่ก็จัดให้ก็ได้ครับโอเคก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับวันนี้มีสุ่มกาชาแน่นอนไม่ต้องห่วงก่อนอื่นต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะถ้าพร้อมมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดู Summoner War เลยครับ ปุ๊บ
Few moments later.
โอเคคุณผู้ชมเข้ามาแล้วนะฮะโอ้โหช่วงนี้ก็ฟาร์มกันหน้าตะบึนหน้าตะบันเลยนะจ๊ะก่อนที่เราจะไปสุ่มของกันเนี่ยต้องมาดูก่อนว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้างอัปเดตกันสักเล็กน้อยนะแกจ๋ามาดูกันอย่างแรกกิจกรรมฟักทองฮาโลวีนไหนมาดูสิโอ้ นี่เป็นกิจกรรมวันฮาโลวีนนะตั้งแต่วันที่23จนถึงวันที่15พฤศจิกายนนู่นเลยโอ้ก็เพิ่งมีมาไม่นานได้ 2-3 วันนี้เองนะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจแบบคล้ายๆเหมือนทั่วไปนั่นแหละแต่ว่าธีมเนี่ยเป็นธีมฮาโลวีนไว้คุณผู้ชมก็จะสามารถเก็บได้จากพวกเนี่ยเข้า dungeon ไคลอสด่านเนื้อเรื่อง blah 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 เก็บแต้มให้15 30 50แล้วเราก็เอาไปแลกเป็นฟักทองเอาไปแลกเป็นของเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้โหรอให้กดเต็มไปหมดเลยโอ้โหนี่รางวัลพิเศษสะสมฟักทองครบ20ลูกรับไปเลยพื้นหลังฮาโลวีนสุดเท่สุดจ้าบครับคุณผู้ชมใช้ได้เลยนะฮะใช้ได้เลยนะครับเอาจริงผมไม่ได้สนลูกพวกนั้นนะผมสนนั้นเนี้ยไอ้ม่วงๆเนี่ยไอ้ม่วงๆเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยผมสนใจว่ะ <laughs> โอเคอันนี้ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมหน้าที่เอามาฝากกันก็เป็นอัปเดตเล็กๆน้อยๆใครที่แบบว่าเป็นสายแบบกิจกรรมฟรีก็ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ควรพลาดจริงๆนะครับเขาก็จะมีมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ Summoner War อันต่อไป dungeon ฮาโลวีนสุดหรรษาเปิดเลี้ยวโอ้อันนี้เป็นกิจกรรม dungeon นะก็จะบอกเลยว่าวันที่23ถึง1พฤศจิกายนเนี่ยมีอะไรบ้างโอ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชม Cowgirl แสงวันที่31โทษนะ Summoner War คุณจะใจดีเกินไปแล้วนะฮะ <laughs> คือ Cowgirl แสงเนี่ยผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่ามันเป็นอะไรที่แบบหายากมากแล้วกว่าจะแบบปั้นขึ้นมาได้เนี่ยต้องแบบไล่อ่านแชทว่าเฮ้ยใครเปิดได้ดัน Cowgirl แสงนู่นนี่นั่นคือมันเป็น3ดาวที่แบบแม่งเหมือนพวก 4-5 ดาวคือความสามารถแม่งเจ๋งมากเว้ยวันที่31ห้ามพลาดนะคุณผู้ชม Cowgirl แสงนี่ของดีสุดแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะอันต่อไปคุณผู้ชมโอ้ ร่วมไปลุ้นการแข่งขันสุดมันกิจกรรมท้าทายผลการแข่งขัน Summoner War World Championship นะครับผมนี่อันนี้ก็ห้ามพลาดนะคุณผู้ชมเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยก็เป็นการทายผลด้วยว่าใครจะเป็นแชมป์โลกนะคุณผู้ชมนี่ก็จะมีอยู่ 8 ท่านด้วยกันมีใครไหมเนี่ย How to Play LD Monster ไอ้คนนี้ผมรู้จักผมเคยเห็นเขาอยู่แล้วก็ OYYC นี่ก็แอบติดตามอยู่เหมือนกันนะอันนี้ก็แบบว่าเป็นการทายผลนะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถรับรางวัลฟรีๆไปเลยถ้าใครทายผลก็ได้ไป100สายฟ้าและ50เพชรไปเลยครับผมนี่แล้วก็รางวัลจากการทายผลเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครทายถูกทายผิดเนี่ยก็จะมีรางวัลปลอบใจให้ด้วยนี่ข้างล่างนะครับผมต่อการทายถูก1ครั้งได้รับอันนี้ต่อการทายถูกผิดก็ได้รับอันขวาอุ้ยเอาจริงๆทายถูกทายผิดแม่งก็คุ้มอะได้ของฟรีคุณผู้ชมบอกแล้วกิจกรรมอะไรที่เป็นของฟรีมึงไม่ต้องไปคิดมากเลยเว้ยทายผลไปทายผลไปเดี๋ยวก็ดีอ่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะเกี่ยวกับ World Arena เดี๋ยวผมขอกดเข้าไปดูนิดนึงนะอ๋อนี่ไงร่วมส่งแรงใจเชียร์ให้กับผู้แข่งขันครับคุณผู้ชมนี่กิจกรรมนะฮะร่วมส่งแรงใจเชียร์นะฮะเฮ้ยคุณผู้ชมได้ figure DK มืดเหรอเดี๋ยวก่อนนะคัดผลงานที่ดีที่สุด16ผลงานดีเด่นจากภูมิภาคในระดับภูมิภาคในแต่ละถ้วยเพื่อรับหุ่น figure DK มืดโคตรสวยคุณผู้ชม oh my god อ๋อเดี๋ยวก่อนนะขอดูกิจกรรมหน่อยนะวิธีเข้าร่วมกิจกรรมสร้างผลงานเป็นข้อความเชียร์ให้กับผู้เข้าแข่งขันที่คุณชอบอ๋อทำภาพทำ fan art อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบเป็นข้อความเชียร์อะไรอย่างนี้ป่ะแล้วก็สุ่มแบบอันที่เท่ที่สุดใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโพสใน Facebook Instagram Twitter โดยตั้งสาธารณะแล้วก็มีแฮชแท็กดังนี้ครับโอ้ยน่าสนใจน่าสนใจไหนไปดูซิว่าเขาแบบว่าทำภาพอะไรกันบ้างโอ้นี่ DK มืดโอ้สวยมากอยากได้ detail ดีสัตว์อ่ะคุณผู้ชม <laughs> อันนี้คือผลงานรวมๆถูกไหมของอเมริกันครับนะโอ้มีรูปหมาด้วยโอ้ โอเค <laughs> นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมที่ผมดูอะไรอยู่ครับเนี่ยโอ้ยเขาก็ดูเท่นะเฮ้ยแต่ผมคาดหวังกับเอเชียว่ะ คือเอาจริงป่ะคือพอดูอเมริกาแล้วมาดูเอเชียรู้สึกว่าจริงๆเอเชียเราเป็นคนปั่นมากเลยนะเว้ยดูดิดูแต่ละอันดิคุณผู้ชมดูแต่ละอันที่เลื่อนขึ้นมาดิโหเนี่ยผมชอบอันนี้สุดแล้ว come on ไก่อ่ะ นี่ผมชอบนี่ผมชอบอันนี้มาดูยุโรปบ้างโอ้ยุโรปก็ไม่ธรรมดาอ่ะอันนี้ก็เป็นผลงานโดยรวมนะที่เขาส่งกันมาก็ถ้าใครอยากจะลุ้นนะครับหุ่น figure DK มืดกิจกรรมนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดแน่นอนครับผมโอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพรุ่งนี้ก็วันที่31วันฮาโลวีนแล้วนี่รู้สึกว่าจะมีกิจกรรมหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยของ Summoner War นี่ไงเจอแล้วสวัสดีชาว Summoner War เทศกาลฮาโลวีนกำลังจะมาถึงแล้วเกอเกอเกอ กูเกลียดคำบรรยายในเพจมากเลยโอเคต่อนะเขาบอกว่าขอเชิญเพื่อนๆมาร่วมสนุกกับ Summoner War Halloween Profile Frame กันโดยการเปลี่ยนภาพ Facebook นะฮะมาใช้ profile frame ของ Halloween Summoner War กันครับผมเพื่อลุ้นรับรางวัลด้วยเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะหมดไปแล้วนี่เหมือนผมเห็นอยู่นะโอ้เสียดายจังเลยหมดเขตวันที่23นี้ไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมต่อให้กิจกรรมจะหมดไปแล้วนะฮะแต่ว่าเราก็ยังมีแบบ profile frame สวยๆให้มาใช้กันนี่ดูนี่อันนี้น่ารักไหมเอ้ยผมว่าน่ารักนะเว้ยคุณผู้ชมว้าตัวมืดตัวมืดด้วยนะจ๊ะใครอยากจะเปลี่ยนเฟรมใน Facebook นะครับไม่รู้จะใช้อะไรก็ช่วงนี้มีข่าวการเมืองเยอะเครียดนะครับก็มาใช้ Summoner War กันได้นะจ๊ะประมาณนี้และนี่ก็น่าจะเป็นกิจกรรมทั้งหมดแล้วป่ะน่าจะใช่นะโอเคถือว่าเรารู้เรื่องกันแล้วนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชากันเนี่ยผมขอโชว์ให้น้องๆหนูๆดูสักตาละกันว่าระดับพี่เนี่ยไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือแบบกดไปเลยจัดอันดับสักหนึ่งตาคือนี่ไม่ได้เล่นนานมาก1 2 2 6 3 ดาวเงินไม่อยากจะโม้เพราะกูเล่นไม่เป็น <laughs> กูสู้แต่กระบอกคุณผู้ชมกูโม้อยู่นั่นแหละอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงโอ้เจอคนญี่ปุ่นด้วยก็มาดีครับขอใช้ step แบบพื้นฐานเลยละกันเฮ้ยแต่อยากเล่นทีม speed ว่ะถ้าเป็นทีม speed ผมต้องเอา lead speed ชิบหายแล้วกูเอาไอ้ไฟที่คิงน้ำทีม speed มาเลยโอ้ยเขาสู้ทีม speed ไว้คุณผู้ชมได้เลยคุณผู้ชมนี่กูไม่ได้เล่นนานจนกูลืมไปแล้วนะเนี่ยเกี่ยวกับไอ้อันเนี้ยต้องมีตัวเปิดปีก2ตัวโอเคตัวเปิดปีก2ตัว เขาน่าจะต้องแบนปีกเราเพราะเขามีตัววางระเบิดด้วยโอ้ทีมเขา speed จ๋าเลยนี่ว่าโอเคไม่เป็นไรถ้าทีมเขา speed จ๋าขนาดนี้เราก็ต้องแน่นๆหน่อยเราขาด damage อ่ะอันนี้แล้วกัน โอ้ยเขาเอาเร็วปี๊ดมา3ตัวเลยคุณผู้ชมเราต้องตัดตัวนี้ออกเรามี damage น้ำมา โอเคเขาเอา Cowgirl ออกครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเอา speed เข้าสู้แล้วฮะโอเคเขาเอา def ครับผมไม่เป็นไรฮะ damage เราเป็นตัวน้ำ2ตัวผมบอกก่อนนะผมไม่ได้เก่ง arena กูปากดีล้วนๆต้องมาลุ้นกันว่าผมจะชนะได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมกูก็อาจจะมั่วๆหน่อยนะมาคุณผู้ชมเราน่าจะเปิดก่อนเสร็จปุ๊บอย่างแรกเราต้องเคลียร์ไอ้เคียนี่ก่อนเลยไป ปุ๊บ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 โอ้ยก็ได้อยู่ก็ได้อยู่ปีกยังมีอยู่ดิแต่ว่าเปิดไปเลยดีกว่านะไม่ได้ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เรามี arc ไอ้นี่อยู่มี arc อยู่ถ้าเขากรีดไปปุ๊บเราก็ arc เปิดต่อได้ลบดิมึงลบดิมึงลบสิ เอ้า ลบอะครับน้องๆลบทำไมอะครับ ลบทำไมอะแล้วเมื่อกี้ปั๊บทำไมอะงงจังเลย อ้าวยังไงอะ อ้าวไอ้ติด stun ชิบหายแล้วไงโอเคไม่เป็นไรปึ๊บ ชิบหายแล้วฮะตอนแรกไม่คิดว่าโอ้โห cooldown มาแล้ว โอเคแย่แล้วครับคือผมไม่คิดว่า arc ไฟมันจะติด stun ไงแต่ไม่เป็นไรน่าจะได้อยู่ เรามีโอกาสชนะไหมอะไม่มีหรอกไปเถอะ <laughs> ผมกากคุณผู้ชมเฮ้ยขออีกรอบได้ปะขออีกรอบนะขออีกรอบขออีกรอบนี่จริงจังเลยอันนี้ถือว่าคัดได้ไหมคัดแบบว่าเฮ้ยกูเล่นเก่งอะไรอย่างเงี้ยขออีกรอบอันนี้มั่นใจชนะแน่นอนผมเล่นแต่ซีก war ผมไม่ค่อยไปเล่นกับคนนะคุณผู้ชมโอ้เจอทีม speed อีกแล้วทีม speed งั้นกูก็เอาเปิดปีกไป2ตัวก่อนเลยแล้วกัน Cowgirl step พื้นฐาน combo นี้ไงก็ใช้ได้โอ้เจอคนเดิมนี่นาอ่ะ ลองกันดู มาดูกันเอาสิมาดิไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะโพไซดอนไฟอ่ะโอ้ เปลี่ยนแนวด้วยเราขาด damage นะเขามีลม2 DK ไฟได้ปะวะ ได้แหละ เอาตัวนี้ออกจริงๆระเบิดไม่ต้องกลัวก็ได้ไหมอ่ะระเบิดออกแล้วกันผมกลัวโอเคเขากลัว DK ไฟเราตอนนี้ของเราก็น่าจะเป็นที่ Cowgirl แสงว่าเขาจะยืนได้นานไหมเพราะตอนนี้ damage เราค่อนข้างอ่อนมากคุณผู้ชมมาดูกันตัดปีกไหม พิว โอ้สวยก่อแตกด้วยก่อแตกด้วยมาดิครับโยม แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะเดี๋ยวมึงจะตัดปีกกูรู้งั้นกูยังไม่กลางแต่กลางไปก่อนก็ได้เพิ่ม damage วิ่ง มา โอ้แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่แรงเลยแหละแรงเลยแหละ อ๋อโอเคโอเคโอเค โอ้ แล้วไงโยมล้าง buff ดิล้างดิครับโอ้โห ล้างดิครับก็ล้างดิครับโอเคหิวก่อนโอ้รอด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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชม อ้าวโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งเข้า turn ก่อน เอ้ยสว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 ยเลยสวยเลยโอ้โหโยมโยมอย่างนี้ตันตันนะตันนะปึ๊บ ไอ้เหี้ยไม่ตันว่ะโอเคลดเกตลดเกตลดเกตพิว พิว ไม่ตายตายสิ ล่วงไปแล้วโอ้ยแตกหนึ่งเอ้ยยังไม่แตกเอ้าโอ้ยังไม่แตกก็สวยดีครับ เอาฮิวครับโอ้โหเลือดผีครับเอาลดเกตครับ อ่ะตีครับเอาสบายแล้วดิอย่างเงี้ยเอา ยังไงอ่ะเอาโอ้โหเลือดผีคุณผู้ชมเอาอะไรมากวะ โผล่ไปด้วยเอาตันด้วยเอาครบชุดเลย <laughs> ไปน้องๆหนูๆนะไปเดี๋ยวลบปั๊บให้อ่ะเอาเข้าไปอ่ะทรมานมันเข้าไปอ่ะเปิดด้วยอ่ะโอ้โหดราฟนี้ชนะสุดยอดดวงดีเลือดผีหลายรอบมาก <laughs> Easily <laughs> อ่ะโอเคคุณผู้ชมก็โชว์ให้น้องๆหนูๆเขาดูกันแล้วนะครับว่าพี่ก็ไม่ได้อ่อนแออย่างที่คิดนะมาดูกันนะครับว่าพี่เนี่ยจะสามารถสุ่มกาชาปองที่สามารถจะร่ำรวยได้หรือเปล่านะครับน้องๆคุณผู้ชมตอนนี้ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าผมควรซื้อคัมภีร์ Street Fighter ที่มันกินเงินผมไปประมาณ 3-4 EP ดีไหมหรือว่าผมควรไปซื้อไอ้คัมภีร์ที่มันเป็นตำนานไปเลยผมแม่งอยากสุ่มไอ้นี่มากเลยนะเว้ยแต่ว่าใจผมแม่งไม่มาแล้ววะอ่ะคุณผู้ชมผมไปลุ้นเอาแล้วกันนะมันจะออกหรือเปล่าผมอยากได้ 4-5 ดาวแท้อ่ะเลือกธาตุก่อนธาตุตัวที่ผมต้องการนะผม ผมต้องการจินน้ำอะคุณผู้ชม ถ้าผมต้องการจินน้ำฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราต้องการคุณผู้ชม งั้นเราเลือกธาตุน้ำไป ส่วน rune 6 ดาวผมเลือกเป็น rune speed ละกัน มาซื้อเลย 3,000 คุณผู้ชม รวยๆกันไปนะ ช่วงนี้จนเหลือเกิน แต่ก็อยากจะซื้ออยากจะเติมเติมแล้วครับ 3,000 บาทเพียง เรียบร้อยครับผม โอ้ย ตายแล้วพระคุณเอ้ยพระครูขี refresh หนึ่งทีซื้อแล้ว รับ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 นี่ rune ฟึบ โอ้ speed 5 HP 360 cri โอ้ย เฮ้ย ถ้าเปลี่ยน Attack นี่แจ๋วเลยนะ อันนี้ได้นี่ได้ speed 5 cri damage HP โอเค เฮ้ย แจ๋วอยู่ แจ๋วอยู่ อันนี้ไม่มีไอชื่อมันไม่มี speed อะแต่แม่งสวยว่ะ อ่ะ โอ้ยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ได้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  speed 6 Attack 22 Attack 8%ได้อยู่ โอเค เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ได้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 ถือว่าแจ๋วแหววถือว่าแจ๋วแหววอยู่ มาคุณผู้ชมได้เวลาที่เราจะมาสุ่มกาชาปองกันแล้ว นี่คือบทเรียนที่เราเรียนรู้และเราต้องอยู่กับมันว่า มึงเชื่อกูเหอะยังไงมึงก็ไม่ได้ <laughs> คือเราคาดหวังไงก็ไม่ได้ถูกปะเพราะฉะนั้นแล้ว EP นี้เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับแขกรับเชิญพิเศษก่อนมันนอนหรือยังนะฮะ ฮัลโหลเธอ โอเคคุณผู้ชมแขกรับเชิญพิเศษหลับไปแล้วฮะ <laughs> วันนี้นะครับเรามีคัมภีร์ทั้งสิ้น 36 บวกกับอีก 3 เป็น 39 โอ้เลขสวยมาก ถ้า 39 อย่างนี้เราต้องเข้า channel 39 ไปเลยครับคุณผู้ชม คือเรามีคัมภีร์เท่าไหร่นะฮะ เราก็ต้องเข้าตาม channel นะคุณผู้ชม เราจะได้ดวงดีมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วพร้อมกันพร้อมกัน let's go let's go ไปฮะ ใบแรกใบที่ 2ใบที่ เพียง เชี่ย เดี๋ยวนี้สี่ดาวผ่าแบบอย่างนี้ด้วยเหรอ <laughs> กูคนดีใจใช่ไหมสลัดน้ำผมมีแล้วอะซามูไรลมผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าอะซามูไรลมก็ได้ มันไม่ใช่5ดาวอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนปกติมันผ่าอย่างนี้เลือกแบบนี้มันต้อง5ดาวไม่ใช่เหรอวะไอ้เหี้ยกูเงิบเลยกูเหวอไปหมดละอ่ะไม่เป็นไรคริสตัลยังมีอยู่ แต่ก็3ใบแรกก็ได้แล้วนะฮะเป็นซามูไรลมไม่รู้ดีหรือเปล่านะฮะมันเป็น4ดาวไงคือกูก็เหวออยู่เมื่อกี้ไปต่อเลยคุณผู้ชมไปต่อเลย ไปต่อเลยแย่ละเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเราเหลือคัมภีร์ทั้งสิ้นเมื่อกี้เหลือกี่ใบนะเหลือคัมภีร์สูตรนี้ใช้ได้คุณผู้ชมสูตรนี้ใช้ได้เหลือ30ใบไป channel 30เลยคุณผู้ชมนี่คือสูตร Summoner War ดูไว้ดูผมไว้ไปฮะ5ใบพอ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  โอ้โหโอ้โห แบบ เขาโครงมันเริ่มจะไม่ดีแล้วนะคุณผู้ชมเราควรเปลี่ยน channel เป็นเลขที่เราแบบได้ผู้กันไฟเป็น69ดีกว่า channel นี้ผมว่าดีผมว่าดีเลขวันนี้เลขดวงดีมาแน่นอน มาแน่นอน โอ้มึงผ่ารอบ ดู watch me โอ้ my god คุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมเห็นนี่ไหมเนี่ยผมขนลุกซู่เลยเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์น้ำแต่ผมอยากได้บีดไรเดอร์มากกว่าว่ะบีดไรเดอร์น่าจะ work กว่าว่ะคุณผู้ชมไอ้ ดาวมาจริงไอ้ อ่ะผมเลือกบีดไรเดอร์น้ำคุณผู้ชมเพียงเข้ามาโอ้โห ก็มาดีครับโยมกูบอกเลยก็มาดีครับโอ้โหมาอย่างต่อเนื่องมาอย่างต่อเนื่องดูทรงอ่ะหน้าที่เหลือน่าจะเกลือแล้วคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมผมดีใจจนมือไม้สั่นไปหมดเลยว่าคือตอนนี้อะไรก็ได้อ่ะคือตอนนี้คุ้มแล้ว อ่ะพออย่างน้อยคัมภีร์ส้มนะฮะเราได้เป็นบีดไรเดอร์น้ำมาแล้วคุณผู้ชมบอกเลยว่าโคตรแจ่มแต่เหมือนผมจะมีพู่กันอยู่แต่ไม่แน่ใจพู่กันน้ำหรือพู่กันไฟนะเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะพู่กันน้ำปะวะ เหมือนผมจะมีปะปรมาจารย์พู่กันน้ำไม่มีแฮะนี่ไงคุณผู้ชมพู่กันไฟจริงๆด้วยผมได้ครั้งที่แล้วไปผมรู้สึกว่าอาจารย์พู่กันก็เท่นะแต่บีดไรเดอร์คนมันใช้เยอะกว่า โอ้ดีใจโอ้ดีใจโอ้ดีใจที่เหลือเป็นคัมภีร์ในตำนานผมบอกเลยว่าเราปล่อยผ่านแล้วครับเราปล่อยผ่านแล้วเราแบบชิวๆชูๆแป๊ะๆเลยนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยครับผม ขอ5 ดาวอีกรอบนึง เพียง ไม่เป็นไรเหลืออีก2ใบอันเนี้ยผมเน้นจินน้ำถ้าได้จินน้ำกูถอดเสื้อเต้นแบบ18บวกกูยอมคลิปติดเหลืองเลยอะมาจินน้ำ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 เข้าไปได้โจ๊กน้ำตาย อันสุดท้ายจินน้ำ เพียงเขาให้ ผ่าดาวสองรอบจิต ตาย โอ้ my god 5 ดาว5 ดาว2ใบ ผู้กันน้ำผมมีแล้วแต่มานะผมน่าจะยังไม่มีแต่เหมือนจะมีซ้ำมาวะไม่เป็นไรเลือกมานะไปแล้วกัน มีซ้ำแล้วว่า2ตัวโอ้ย5 ดาว2ใบติด โอ้ยขอยนโฉมหน่อยบีดไรเดอร์ขอยนโฉมหน่อย น้องน่ารักมากเลยคุณผู้ชม ถ้าน้องน่ารักขนาดนี้ปลุกไปเลยจ้า พาม โอ้โหน้องผมยาวขึ้นนะครับเนี่ยแล้วก็น้องม้ารู้สึกม้าจะมีแล้วไหมอ่ะเหมือนม้าจะมีแล้วปะขอเช็คนิดนึงนะถ้ามีแล้วโอ้โหคุณผู้ชมมานะมีแล้วอ่ะปุ๋ยนะผมก็มีแล้วอ่ะยังไงก็ต้องเอาน้องไปย่อยอะเนาะ <laughs> ลาก่อนนะน้องม้า เราจะคิดถึงนายมุงเงน้องม้าบ ก็ถ้าใครเล่น Summoner War จะรู้นะครับว่าการได้ตัวซ้ำเราก็ต้องมาย่อยน้องเงี้ยนะฮะไม่เป็นไรครับผมถือว่า EP นี้ success มากครับ ดีใจมากขอบคุณ Summoner War นะฮะหลังจากที่เกลือมาเกือบเกือบ10 EP EP นี้ให้ 5 ดาวผ่า 2 ครั้งถึงครั้งที่ 2 มันจะเป็นการผ่าที่ซ้ำแต่ดิวถูกใจมากถูกใจมากเอาว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากจะมาแบบยิ้มกลิ่มแบบผมอย่างนี้ อย่าลืมโหลด Summoner War นะครับผมผมทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้นี้ ดาวน์โหลดได้แล้วก็อย่าลืมตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจกเคนถึง 1 พฤศจิกาอยู่นะครับก็รีบเข้ามาเล่นกันนะครับ โอ้ยดีใจอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะว่า Summoner War เขาจะแบบมีอะไรเข้ามาใหม่ๆบ้างเอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมดีใจ yes yes yes.